บันไดที่เป็นบันไดหลักของอาคารกระทรวงพาณิชย์เนี่ยต้องถือว่าเป็นบันไดที่น่าจะเก๋และเท่ที่สุดนะครับในสมัยรัชกาลที่ 5 ถึง 6 กระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีการทำบันไดแบบนี้ในอาคารราชการอีกเลย ที่มันลอยอยู่กลางอากาศได้เนี่ยเพราะว่าบันไดที่อยู่ล้อมรอบนะครับโดยรอบทั้งหมดเนี่ยมีคานคอนกรีตเสริมเหล็กครับยื่นออกมาจากผนังทุกขั้นเลย เมื่อยื่นออกมาแล้วเนี่ยก็มีคานเหล็กเนี่ยรัดโดยรอบอีกทีหนึ่งนะครับถักให้ทั้งหมดเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วค่อยหุ้มด้วยไม้ เพราะฉะนั้นมันก็จึงบางแล้วก็ยื่นระยะได้เยอะ นายมาริโอ ตามันโยเนี่ยเป็นช่างที่ จบการศึกษาจากที่ประเทศอิตาลีเขาเกิดที่เมืองตูรินได้รับการว่าจ้างมาเป็นสถาปนิกสังกัดกระทรวงโยธาธิการเนี่ยในช่วงรัชกาลที่5นะครับแล้วก็ยาวมาจนถึงสมัยรัชกาลที่6ที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็จะมีอาคารที่เป็นเราเรียกว่า iconic เลยก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมสะพานมัฆวานรังสรรค์หรืออย่างห้องสมุดเนลสันเฮสรวมไปถึงตึกกระทรวงพาณิชย์หลังนี้นะครับก็ออกแบบโดยมาริโอ ตามันโยเช่นเดียวกัน
ในปี 2549 ถึงประมาณสักปี 2550 นะคะ ก็มีการขุดค้นทางโบราณคดีในบริเวณแถบนี้ทั้งหมด เราก็เลยเจอวังเจ้านายบริเวณพื้นที่ด้านหน้าอาคาร Museum Siam ทั้งหมด แล้วก็เจอเป็นฐานรากมีความใหญ่โตแล้วก็น่าทึ่งมากเลย ในสมัยรัชกาลที่ 6 ก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อภัยจากการสงครามค่ะ บวกกับเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกด้วย ดังนั้นเราจึงจำเป็นเลยล่ะ ที่จะต้องมีการฟื้นฟูเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการพาณิชย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจของชาติเนี่ยเกิดการเจริญเติบโต แล้วก็สามารถเลี้ยงคนในชาติได้ ก็มีการเปลี่ยนแปลงการใช้สอยพื้นที่ตั้งบริเวณวังเจ้านายตรงนี้ เป็นสถานที่ทำการราชการ ก็คือบริเวณที่ศาลาแยกธาตุแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ดังที่เราเห็นในปัจจุบันค่ะ
อาคารกระทรวงพาณิชย์เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสำนักงาน เพราะฉะนั้นในสำนักงานรุ่นใหม่เนี่ย มันก็ต้องการห้องโถงที่คนมาติดต่อราชการที่มีขนาดกว้างๆไม่มีเสาเกะกะ เขาทำเสาให้หายไปได้อย่างไรนะครับจริงๆเสาไม่ได้หายไปนะครับเพียงแต่ว่าเขาทำคานในชั้น2นะครับในชั้น2เนี่ยทำคานตัวใหญ่นะครับลึกประมาณ2เมตรเลยนะครับแล้วที่คานตัวนั้นเนี่ยเขาทำเสาเล็กๆเนี่ยห้อยลงมา เพื่อมาหิ้วพื้นชั้น2ไว้ เราเข้าไปชั้นหนึ่งข้างใต้มันก็จะไม่มีเสา นะครับแต่เสาที่มันหิ้วอยู่เนี่ยถ้าขึ้นมาชั้น2ก็มองไม่เห็นเช่นเดียวกันเพราะมันถูกซ่อนหายไปในผนังหมดเลยที่เป็นผนังกั้นห้องนะครับอันนี้ก็เป็นความชาญฉลาดของช่างอิตาเลียนในยุคก่อน กรุงเทพเนี่ยนะครับหรือประเทศไทยเนี่ยมีแสงสว่างธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาทำผนังหนานะครับแต่อยากได้แสงเนี่ยลงมาในโถงบันไดก็เลยปาดผนังนะครับที่หนาเนี่ยด้านใต้หน้าต่างทั้งหมดเนี่ยให้มันเฉียงลง นะครับเฉียงลงก็ตามองศาของแสง ที่เข้ามาตามหน้าต่างและมันก็จะได้ ส่องลงมาถึงบันไดให้มันสว่างยิ่งขึ้น
เลิกเรียนปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมาหาอาที่นี่เพื่อที่จะ รออากลับบ้านทุกวัน แล้วก็แอร์เนี่ยมันก็ไม่มีเพราะว่าแต่ก่อนนี้มันจะเป็นลมพัดโปร่งๆเนอะลมมันจะเข้าทางหน้าต่างและหน้าต่างก็จะเป็นบานใหญ่ๆแบบเนี้ยมันก็จะนั่งกันแบบสบายๆแล้วก็ทุกคนก็ทำงานกันไป ใครจะไปคิดเนอะว่าแบบ เอ้ยกระทรวงพาณิชย์น่ะมันจะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้หรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ ครั้งแรกที่มาเลยยังรู้สึกแบบแปลกใจว่าเฮ้ยเขาทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเราก็รู้สึกทึ่งแล้วก็รู้สึกแบบดีใจว่าแบบ วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปแล้วก็มีอะไรดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย
รัฐบาลในช่วงนั้นเองเนี่ยคือเห็นว่า น่าจะมีสถานที่หนึ่งขึ้นมาหรือมีองค์กรหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะทำหน้าที่บทบาทในการพัฒนาคนที่จะ ให้รู้เท่าทันคนในโลกยุคใหม่นะฮะทีมบริหารในช่วงนั้นเองเนี่ยก็ได้พยายามจะพัฒนาพิพิธภัณฑ์ในรูปแบบใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า Discovery Museum หรือพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ น้องๆหรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็เริ่มเข้ามาในพื้นที่นี้มากขึ้นนะครับ เป็นที่ที่เขาเข้ามาแล้วเหมือนกับ friendly use คือเข้ามาแล้วเขาสามารถทำอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้ ก็ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างสูงและเป็นที่ใช้คำว่าติดหูติดตาของประชาชนนะครับในความเป็น Museum Siam ครับ